MU-X รุ่นไหนก็สามารถแต่งให้หล่อได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อป ด้านหลังของนัทนะคะ จะเป็น MU-X ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว Active นะคะสำหรับตัวเครื่อง 1,900 ราคาอยู่ที่ 1,186,000 บาทสำหรับสีขาวมุกนะคะ ถ้าเกิดสีบรอนซ์เงิน ราคาปรับถูกลงอีก 12,000 บาทนะคะ เดี๋ยวน่าจะพามาดูว่าตัวเริ่มต้นแต่งให้สวยแต่งยังไงนะคะ อันนี้สเปคตามใจลูกค้าเลยให้ลูกค้าเลือกนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ได้จากโรงงานนะคะที่ ติดตั้งมาเลยนะคะสำหรับตัว MU-X เริ่มต้นก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านนี้มาจากโรงงานนะคะ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสั่งเพิ่มเติมนะคะสำหรับไฟตัดหมอกแบบ LED นะคะ อันนี้เราก็จะทำให้ลูกค้านะคะ ไฟเป็นของศูนย์แท้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมีติดตั้ง เขาเรียกว่า wrap หลังคานะคะ เป็นสีดำเงานะคะ มี2สีนะ สีดำเงาแล้วก็สีดำด้านนะคะ ให้ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าอยากจะได้ประมาณไหนนะคะ แล้วก็แม็กยางตัวนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้ขอบ 20 เซลล์นัทก็จัดให้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะแม็กนะคะเป็นของแรนโซนะคะ เป็นสีดำขีดสีเงินนะคะ ตัวนี้ดูสวยนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ ฝาครอบดิสฝาน็อตล้อนะคะ ตัวนี้เลือกเป็นสีแดงนะคะ ก็จะดูตัดเฉดสีกันออกไปนะคะ แล้วก็ยางก็ของเลนโซเช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะคะเนาะแล้วก็นี่ค่ะมาดู ตัวนี้นะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ฟิล์มแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกขนาดเปอร์เซ็นต์ได้ว่าลูกค้าอยากได้ขนาดฟิล์มเนี่ยยี่ห้อไหนนะคะ ขนาดเท่าไหร่ชอบความมืดความเข้มเท่าไหร่ยังไง แล้วก็มีแถมติดตั้งนะคะ อาจจะลองมือเปิดแล้วก็ฝาครอบมือจับตรงนี้ให้เป็นสีดำนะคะ จะเป็นสี two-tone ดำขาวนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ตัวนี้แล้วก็ เบาะหนังตรงนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมเป็นสีเทาแต่ว่าติดสถานการณ์ปีใหม่ค่ะ เลยไม่สามารถติดทันก็จะนัดลูกค้าเข้ามาติดหลังปีใหม่ แล้วก็มีติดตั้งกล้องหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ จ้ะ นี่ค่ะที่จากโรงงานสเปคจากโรงงานตัวเริ่มต้นก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มี auto brake hold นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามาเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปนะถึงจะมีตัวเริ่มต้นก็มีให้แล้วนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สามารถปรับระดับไฟหน้าได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะโอเค มาดูตอนที่ 2 กันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตอนที่ 2นี่ค่ะ กว้างขวางนะคะสำหรับรถอเนกประสงค์ตัวนี้ก็จะดีไซน์ออกแบบมาให้เหมาะกับครอบครัวใหญ่ๆ หรือว่าไม่อยากแต่ชอบแบบความสะดวกความสบายนะคะ ขี่ไปไหนไกลๆนั่งสบายตัวนี้ก็เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ภายใน ชิปตอนที่ 3 นะคะ ถ้าได้แต่งครบสูตรนี้จะสวยมากเลยค่ะคันนี้ <laughs> อันนี้สเปคตามใจลูกค้าให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะเนาะแล้วก็ ไม่ได้มีการโหลดใดๆนะคะ เพราะลูกค้าชอบแบบว่า ชอบรถแบบสูงสง่านะคะ ขี่ไปไหนก็วิสัยทัศน์การมองก็จะดูแบบกว้างขวางมากกว่านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีกล้องเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะสามารถ มีกล้องนะคะ แสดงกะระยะให้ด้านหลังนะคะ เช่นกันนี่ค่ะ ด้านหลังก็จะกว้างขวางเหมือนกันนะคะ สามารถขนสัมภาระต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่พับเบาะนี่ค่ะ สามารถให้ลูกน้อยนะคะ นอนด้านหลังได้ถ้ามีเบาะเสริมนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ให้นะคะ สวยงามมากค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่นัดพาไปดูเนี่ย สามารถเลือก request ตามที่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาสเปคตามนี้ หรือว่าลูกค้าชอบสเปคตามนี้ก็สั่งนัดได้เลยนะคะ ก็คือเรามีร้านประดับยนต์เนี่ยที่รองรับนะคะ ก็คือ ร้านปอปาเรซิ่งนะคะ ก็คือเขาทำให้ที่สุดนะคะเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วก็เชื่อถือแล้วก็มั่นใจได้ถ้าเกิดรถออกไปมีปัญหาเขาก็ดูแลหลังการขายให้ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับเซลล์นัทนะคะ ออกรถไปมีปัญหาเราก็ดูแลหลังการขายให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้นะคะทักหานัทได้เลยนะคะ ทักมาในเพจก็ได้นะคะอีซูซุปากช่องคิงยนต์เซลนัทนะคะ หรือว่าโทรหานัทก็ได้เบอร์ 0625146254 โทรมาปรึกษาแคมเปญโปรโมชั่น เงื่อนไขนะคะ การทำสัญญาต่างๆ ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ใช้รถอีซูซุอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะ ตรงนี้มีส่วนลดพิเศษต่างๆ มากมายต้อนรับปี 2567 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักหานัทได้เลย วันนี้ก็ขอจบรีวิวต่อกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย